วา อันตรายาจะนาสันตุ สัพพะโสติ ภาวันตุโน สัทธากายสาวจสามานัส เทววันทามิเตตถาคเตสยเน อาสเนทาเนกมะ จาปิสัพปะทา วินากตังปุรักขณตายา ติสลาเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณตายาติสลาเนนะสหปัญจศีลาพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
สังฆติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา
พุทธชยมังคละ คาถันจะสัจจายิตุงอาราธนังกโลมะ
สัมพุทโธ เวน จรณะสัมปันนานิมาราติ
เรกมะปิโย จิตสัมปราติงโกรัมปนารวกมากมะตยากังกันเตสุตันตเวตินาจิตวามุนินโนตันเต รังนิวกัมวินิยาจินจายโดนวัจนะ
วาปารมีสัพพมังคะเลอปราชิตปัลลัง
ครับ วันนี้วันที่ 12 กุมภา ขึ้น 3 ค่ำเดือน 3 พี่น้องชุมชนโนนพยอม วัดทุ่งดำทาน บ่มีไมค์ครับ ไมค์ออกไปแล้วเนาะ เฮ็ดบุญข้าวจี่ บุญคุณลานประจำปีประเพณีอีสาน มื้อนี้ก็หลายบ้านหลายหม่องหลายบ่อนครับ เฮ็ดบุญข้าวจี่เนาะ ขึ้น 3 ค่ำเดือน 3 เป็นบุญประเพณี เฮ็ดมาแต่ปู่แต่ปู่แต่พ่อแต่แม่ตั้งแต่หลายพ่อหลายแม่กันแล้วกันเนาะ นี่คือชุมชนบ้านโนนพยอม หมู่ 8 ศรีสว่างครับ โพนทราย ร้อยเอ็ดนะครับ ขอบคุณท่านผู้นำนะครับ ประจำหมู่บ้าน ขอบคุณท่าน สอบต. ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ ร่วมด้วยช่วยกัน พี่น้อง จนว่ามื้อนี้ได้เกิด เป็นบุญข้าวจี่ประจำปี ขออนุญาตครับผม
เอามึงตายดิ มึงหายางเบิ่น่ะ ตัวเจ็ด
ไปเดี๋ยวก็เฮ็ดบุญอยู่เด้อ อย่าสิว่าใจจะหลุดไปผู้ขาย แต่ว่าใจจะหลุดต่อไปอย่างน้ำมูจะเสียเพิ่นว่า ก็หาเงินเนาะ
ตอนไฟไหม้ป่าก็จัง
โอ้ กับไฟไหม้ป่านั่นบ่ถ่ายพี่น้อง เพราะว่า นี่แหละพี่น้องครับผม ชุมชนเล็กๆ ชุมชนน้อยๆ แต่ว่าก็ให้ความร่วมมือกันดีๆ แต่เนาะ เปิดกล้องลูกพี่ตัวเล็กเนาะ จริงๆ ครับ นี่แหละพี่น้อง วันที่ 12 มื้อนี้ ขึ้น 3 ค่ำเดือน 3 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือชุมชนของพี่น้องบ้านโนนพยอมหมู่ที่ 8 ศรีสว่าง โพนทราย ร้อยเอ็ด ชุมชนน้อยๆ แต่ว่าก็มีความร่วมมือกัน มีความพร้อมเพรียงกันดีพี่น้อง ผมให้เต็มร้อยเลยพี่น้อง ให้ 100 เปอร์เซ็นต์เลยเนาะ บ่ได้ย่องมาเจ้าของเด้ ไอ้พอจะสวดย่องคนบ่เป็นพี่น้อง ไม่เคยย่องใคร
พี่น้องนี่นะครับผม โดยการนำของท่านผู้ใหญ่สมจิต อุ่นน้ำเที่ยง ท่าน สอบต. เนาะ พี่น้อง วุฒิชาติ หอมหงส์ พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ เพิ่นว่าขาดบ่ได้ก็คือนะครับ พระสงฆ์พี่น้อง พระอาจารย์เนาะพี่น้อง ประกอบกันจั่งเป็นบุญ เพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก บ่หอนเหียเคิงได้ คือไม้ผ่ากลางพี่น้อง เพิ่นว่าไปเฮ็ดบุญอย่าฝากกัน พะนะ ให้ไปเองมันจั่งได้หลาย คันฝากเพิ่นลางเทื่อเพิ่นก็เอาลืมเอาให้เด้ บัดยามมาพี่น้องเนาะ ครับ เว้าโน้หัวม่วนกัน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
โง่หลงแล้ว
เดี๋ยวคิดหาก่อน อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
สุจิอันดานิ
ญาตกานัง
อา